ประเทศไทยอยู่ เนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ประเทศไทยชัวม จุดดมนมของว่า มัว เธอมา อัคมา ขีดานาสมัด ดาทำไมไวบาย แอบนี้ชาชนะ อาจิไทยอยากกินดูเป็นคนแก่ ไงให้เป็นคนได้ อืม ไปที ประเทศไทยอยู่ เนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ประเทศไทยชัว ดมกงว่า มัว ประเทศไทยอยู่ เนื้อชาติไทยมันประชารัฐ ประเทศไทยชัว อยู่ในดมคงไว้ มัว เธอเจอมา อยากมา ที่แม่ สมุทร ลาทำไมไวบาน แอบที่ชายใจใจ ให้ที่ให้มีทุกอย่าง ปี ไทยแต่แต่ไทยอยู่ มาที่ไทย